สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มี อี คิว มือสองมาหนึ่งเครื่องนะครับ เป็นยี่ห้อ Soundbest นะครับผมนะ อ่าเป็นยี่ห้อ Soundbest นะครับผมนั่นน่าจะ Soundbest นะครับ เอฟ ซี เอส นะครับเก้าหกหกนะครับ อ่าสภาพเครื่องก็สวยอยู่นะครับนะเป็นสไลด์ใหญ่นะครับอ่าก้านสไลด์ใหญ่นะครับ เป็นสไลด์สองชั้นนะครับผมนะอ่าสไลด์ไม่มีข้อแคกนะครับผมแต่ตำหนินะครับตำหนิจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกบิดมันหายไปหนึ่งตัวนะฮะน่าจะเป็นช่วงน้องเขาใส่รถมานะครับ มันน่าจะหายเพราะว่าผมไม่ได้อยู่บ้านนะเขาบอกว่าเอามาฝากขายหน่อยพี่นะ สงสัยมันหลุดหายนะครับ แต่ไม่มีผลต่อเสียงนะครับนี่มีตัวเดียวที่หลุดหายเนี่ยลูกบิดแบบนี้นะครับ แต่สไลด์เนี่ยมันยังอยู่ยังใช้ได้นะครับนี่เห็นไหมมันยังเป็นก้านสไลด์อยู่แค่ลูกบิดมันหายยังยังไม่ทำความสะอาดนะครับ แต่ก็สวยอยู่ นะครับ สไลด์ก็ใช้ปกติทั้งด้าน บนด้านล่างนะครับ มือสองเนาะนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ เครื่องนี้นะ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับผมนะ ไม่มีปลายทางนะครับ ลูกค้านะ ไม่มีปลายทางสนใจโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนะครับ หรือจะ add ไลน์จากเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ก็ได้นะครับ ไลน์มีสองไลน์นะครับผมนะไลน์มีสองไลน์นะครับสะดวก add จาก ไอ ดี ก็ add จาก ไอ ดี สะดวก add จากเบอร์โทรก็ add จากเบอร์โทรนะครับผมนะ สภาพก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ สวยงามนะครับนะสวยงามนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับอ่าตำหนิตรงนี้นะครับนี่ ก้านมันอ่าก้านมันใช้ปกติสไลด์ใช้ปกติ แต่ว่าตัวปุ่มตัวลูกบิดมันหายนะ ปกติมันจะเป็นลูกบิดแบบนี้นะครับนี่ มันหายมันน่าจะหายตอนตอนน้องเขาใส่รถมานะ ผมก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยน้องเขาเอามาให้มันนะครับ วางทิ้งไว้ก็เลย วันนี้ก็เลยมา test ดูนะครับ ก็เลยนะครับ ลงขายน้องเขานะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ราคานี้รีบเลยนะครับ เสียงดีนะครับ เบสหนักแน่นกลางแหลมพุ่งปี๊ดเลยนะครับผมนะ เสียงดีมาฟังเสียงครับ test channel อ่า test อ่า อ่า อี คิว นะครับ อ่า แถวล่างก่อน เดี๋ยว test แถวล่างก่อนค่อยไป test แถวบนนะครับ ว่าสไลด์มันปกติดี ไม่มีข้อแคกนะครับ ว่าสไลด์มันปกติดี ไม่มีข้อแคกนะครับผมนะ เดี๋ยว test แถวล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิด power amp ก่อนนะครับผมนะ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้อง test ให้ชมกันนะครับผมนะ อ่า นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีเสียงนะครับ อ่า นะ ฟังการเปลี่ยนแปลงของความถี่นะครับ ว่าเวลาเอาสไลด์ขึ้นมันความถี่มันเปลี่ยนขึ้นไหมนะครับ อ่า ปุ่มพวกนี้ก็ปรับได้นะครับ ปรับได้นะ แต่ผมก็จะเอาไว้ประมาณเที่ยงนะครับนะ ปรับไว้ประมาณเที่ยงเนาะ ถ้าเราไปใช้งานถ้าจะปรับประมาณไหนก็ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ความถี่สูงนะครับ อ่า นะครับ เห็นไหมครับ แหลมเริ่มมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ไม่มีข้อแคกครับ สี่ เค นี่บาดหูแน่นอน อ๋อบาดหูนะครับเนี่ยนะครับ สี่ เค นะ มาโอเคนะครับผมอันนี้ นะครับที่ปรับให้ดูเนี่ยนะครับ ปรับให้ดูว่าสไลด์นะครับมันใช้งานได้นะครับผมนะอ่าท่านอย่าไปว่าเสียงดีไม่เสียงดีนะครับเสียงดีไม่ดีมันอยู่ที่ท่านจะคัดขึ้นคัดลงประมาณไหนแต่ที่ผมสไลด์ขึ้นสไลด์ลงให้ดูเนี่ยก็คือว่ามันไม่คอกแคกแล้ว อ่าความถี่มันก็เปลี่ยนตามที่ผมคัดความถี่ขึ้นลงนะครับผมนะไม่มีข้อแคกครับใช้ได้ทุกช่องนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ เบียดหนักแน่นดีนะครับ อยากได้กลางโป๊กๆก็ช่วงนี้นะครับกลางโป๊กๆนะถ้าท่านไหนที่เอาไปคัดกลางโป๊กๆก็คัดช่วงนี้แหละนะครับผมนะ อ่าคัดช่วงนี้เลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองแถวบนบ้างนะครับว่าแถวบนมันดังปกติไหมนะครับพอดีผมมีขยาย channel เดียวนะครับ ก็เลย ต้องเปลี่ยนแจ็คนะครับเพราะว่ามีขยาย channel เดียว test channel เดียวนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนข้างมาฟังแถวบนบ้างนะครับ แถวบนนะ เดี๋ยวตรง สี่ เค ห้า เค หก เค เนี่ยผมขอไม่เอาขึ้นเยอะนะเพราะมันไม่คอกแคกอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหม ไม่คอกแคกนะครับเพราะว่ามันเอาขึ้นสุดสุดแล้วมันแสบหูนะครับเอา เทียทีละอ่าแถวไปเลยนะครับเรียงไปเลยแต่ละอ่าปุ่มไปเลยนะอ่า อันนี้ไม่คอกแคกนะครับไม่คอกแคกนะนี่ นี่นะครับผม สไลด์ยังแน่นนะฮะยังแน่นดีนะครับมันจะมีร่องตรงกลางเห็นไหมครับมันจะล็อกให้ร่องตรงกลางด้วยนะเวลาเราเลื่อนลงมาจะล็อกกึบตรงกลางให้ด้วยนะครับ อ่าปกตินะครับเห็นไหมครับปกติ ครับ สวยครับแต่ว่ายังไม่ทำความสะอาดอันนี้ยังมี อ่านิดนึง อ่าไม่มีนะครับ อ่าไม่มีครับมันไม่ได้ใช้งานเฉยๆนะครับมันเพิ่งจะได้ใช้งานอ่าโอเค โอเค โอเคนะครับโอเค โอเคนะครับ อ่าโอเค อ่า โอเคนะครับไม่คอกแคก อ่าไม่คอกแคก อ่าไม่คอกแคก หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมนะสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ให้สิทธิ์คนโอนก่อนไม่รับจอง โอเคนะครับผมนะอ่าตำหนิตรงนี้นะครับ อ่าปุ่มไม่มีแค่นั้นเองแต่สไลด์ใช้งานปกติครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้ นะครับให้สิทธิ์คนที่โอนก่อนนะครับผมนะใครโอนก่อนส่งให้คนนั้นนะครับผมนะ อ่าเพราะว่าไม่รับจองนะครับเสียเวลานะครับผมนะเป็นสินค้าฝากขายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ